กลับมาติดตามกันต่อในเขตพื้นที่ของอำเภอบางเสาธงครับ ศูนย์สามวัยสารสายยารักแห่งครอบครัวบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ จัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2556 เพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้กับเด็กและเยาวชนนั้นได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของสังคมครับ
นางสาวสิดาวันสรารัมผู้อำนวยการศูนย์สามวัยสารสายยารักแห่งครอบครัวบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการตลอดจนคณะผู้บริหารชุมชนเจ้าหน้าที่พ่อค้าแม่ค้าร่วมกันจัดงานวันเด็กแห่งชาติปี 2556 ขึ้นโดยได้รับเกียรติจากนายประวินชำนิประสาทรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานเปิดงาน มีผู้ปกครองนำบุตรหลานมาเข้าร่วมสนุกภายในงานเป็นจำนวนมากณศูนย์สามวัยสารสายรักแห่งครอบครัวบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการ ทั้งนี้การจัดงานวันเด็กแห่งชาตินั้นเพื่อรณรงค์ให้ทุกองค์กรของสังคมทั้งหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนได้ตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ของเด็กเยาวชนให้เห็นถึงความสำคัญของเด็กรวมถึงเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กเยาวชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมของสังคมอีกทั้งยังให้เด็กและเยาวชนได้แสดงความสามารถในการริเริ่มสร้างสรรค์ได้รับความรู้ในการพัฒนาตนเองมีโอกาสในการบำเพ็ญประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัวสำหรับบรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างคึกคักก็มีประชาชนนั้นแห่พาลูกหลานมาเที่ยวงานกันอย่างต่อเนื่องซึ่งกิจกรรมภายในงานได้รับความสนใจจากเด็กๆเป็นจำนวนมาก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะทางศูนย์สามวัยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสจัดโครงการวันเด็กประจำปี 2556 การจัดโครงการวันเด็กในปีนี้นะคะศูนย์ก็ได้เครือข่ายนะคะมาร่วมการจัดงานเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมบางพลีนะคะกศน.อำเภอบางเสาธงเทศบาลบางเสาธงแล้วก็การเคหะแห่งชาตินะคะ ทั้ง4หน่วยงานเรามาจับมือกันนะคะร่วมจัดงานโครงการวันเด็กประจำปี 2556 ขึ้นโดยเราได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งนะคะจากหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะแล้วก็ประชาชนนะคะสมาชิกศูนย์สามวัยนะคะมาร่วมแรงกายแรงใจนะคะแล้วก็ทุนทรัพย์นะคะ จับฉลากมอบโชคให้กับเด็กๆนะคะซึ่งจะมีรถจักรยานนะคะแล้วก็ของสำหรับเด็กๆมากมายนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะเครือข่ายนะคะบริษัทเอกชนในสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ประชาชนแล้วก็หน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจที่ได้ร่วมนะคะบริจาคทำให้งานในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าศูนย์สามวัยของเราจะได้รับความกรุณาจากทุกท่านอีกในปีต่อๆไปนะคะขอกราบขอบพระคุณค่ะ